สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันเนวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับอ้าวค่ำคืนนี้มาสรุปข่าวสารรายวันครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันเหมือนเดิมโดยเฉพาะประเด็นร้อนๆในวันนี้แต่ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีครับเมื่อวานนี้เราทำคลิปไปวันนี้ไม่มีเวลาในการทำคลิปสำหรับวิวกุลวุฒิที่ตอกย้ำความเป็นมือหนึ่งของโลกอย่างอหังกาฮะเอาชนะคู่ชิงจากจีนลูกวางซูสองต่อศูนย์เกมยี่สิบเอ็ดต่อหก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแข่งกันยังกับไม่ใช่นัดชิงชิลเหลือเกินคือผ่านเกมที่ยากมามากมายฮะพอนัดชิงนี่ใครก็ต้านวิวกุลวุฒิยากและคะแนนก็น่าจะพุ่งฉีกอันดับสองไปไกลอยู่เหมือนกันหลังจากการคว้าแชมป์ครั้งนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งของโลกตั้งแต่เกมที่แล้วนู่นแหละนะครับเราก็ทำคลิปคอมเมนต์นานาชาติพูดถึงเขาเยอะเหมือนกันนะย้อนกลับไปดูกันได้ถือเป็นบุคลากรที่ประสบความสำเร็จสูงสุดครับโด่งดังอันดับหนึ่งของโลกในกีฬาแบดมินตันนะอาศัยจังหวะนี้สรรเสริญเขาซะหน่อยเรื่องราวต่อมาครับมากันที่แวดวงฟุตบอลไทยหลังจากเมื่อวานนี้มีการแข่งขันนะครับชิงแชมป์บอลถ้วยในประเทศลีกคัพซึ่งทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไปได้นะฮะถือว่าเป็นรองเยอะครับแต่สู้ได้ดีแม้กระทั่งการเสียใบแดงนะฮะราชันโคขาวก็สู้จนสุดและสุดท้ายก็โดนจุดโทษและก็เกมสวนกลับชัยชนะก็จบลงที่สี่แชมป์ของบุรีรัมย์ครับโคตรโหดสุดในประเทศไทยแต่มีดราม่าเล็กๆครับเราพูดไปแล้วแต่ที่หลังจบเกมแฟนบอลก็ไปถามนะว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยโค้ชของลำพูนวอริเออร์กาม่าจะอยู่กับสโมสรต่อหรือเปล่าหรือไปที่ไหนนะฮะแกก็ไปเปรยนะว่าการท่าเรือติดต่อมาจริงแต่ก็มีหลายสโมสรติดต่อมาเช่นกันฉะนั้นยังไม่ปักใจนะฮะไม่แน่พรุ่งนี้ก็อาจจะเซ็นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าถ้าหากผมเนี่ยย้ายไปการท่าเรือแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะไม่ได้แชมป์เลยนะเออเขาขิงไว้แบบนี้แล้ววันนี้เขาเปิดตัวกับการท่าเรือจริงๆนะครับท่าเรือบรรลุข้อตกลงในการคว้ากาม่าเป็นผลสำเร็จแล้วซึ่งเดิมทีตัวเต็งคือมาโน่โพกิ้งครับโค้ชเอ็กก็ยังอยู่แต่พอหลังจากโค้ชเอ็กไปดีลของกาม่าก็ถูกพูดถึงอีกครั้งนะครับมาโน่ก็น่าจะไม่ได้มาแล้วซึ่งเป็นแบบนั้นจริงๆครับกองอันก็ไม่อยากปล่อยด้วยนะครับพยายามรั้งมาโน่เอาไว้แม้ว่าผลงานมาโน่จะยังไม่ได้คว้า trophy ในประเทศแต่สิ่งที่เขาทำในการชิงแชมป์อาเซียนหรือบริบทต่างๆนะฮะการทำทีมสู้กับบุรีรัมย์ได้สนุกเนี่ยทำให้กองอันฮานอยติดอกติดใจสัญญาก็ยังไม่หมดด้วยนะครับแม้ว่าฟอร์มนะล่าสุดที่เจอฮานอยจะไปเป๋ไปนะฮะเปิดหลังลอยเหมือนเดิมเป็นสไตล์ของมาโน่แต่ยังก็ตามแต่นะฮะเขายังเชื่อมั่นในมาโน่โพกิ้งฉะนั้นแล้วการท่าเรือก็ต้องหาโค้ชใหม่อย่างเร่งด่วนซึ่งก็มาบรรจบที่อเล็กซานเดร์กามาส่วนตัวนะครับอย่างผมไม่ใช่แฟนท่าเรือเนี่ยผมรู้สึกโอเคนะที่กาม่ามาเพราะการดึงมาโน่ทีมในไทยรู้สไตล์ของมาโน่เป็นอย่างดีแม้ว่าเขาอาจจะมีผลงานที่ดีกับบุรีรัมย์ก็ตามแต่นะครับแต่เกมระยะยาวมาโน่จะโดนทะลวงประตูได้ง่ายเหมือนกันในสไตล์ของเขาเคาะบอลขึงเกมแล้วเปิดแผงหลังนะฮะขอให้มันไว้ก่อนฟุตบอลไทยรู้จักเขาดีแล้วทีนี้คันจะไป import โค้ช ที่มีชื่อเสียงจากต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ยังไม่รู้ฝีไม้ลายมือแต่สำหรับกาม่าแล้วเป็นโค้ชที่วางแผนได้ดีเป็นโค้ชที่เป็นตำนานของฟุตบอลไทยกวาดแชมป์มาแล้วมากมายสิบสองรายการเขาไปอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์เชียงรายนะล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จมีถ้วยประดับแม้กระทั่งกับลำพูนเนี่ยยังตะกายมาเพื่อจะเอาถ้วยกับบุรีรัมย์นะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ทำให้พลาดไปกาม่าก็นับว่าเป็นโค้ชสัญชาติบราซิลคนแรกของสโมสรการท่าเรือนี่จึงนับว่าเป็นโค้ชที่น่าจะสุดยอดที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาดีกว่าการวนลูปของการท่าเรือเดี๋ยวก็หน้าเดิมๆหมุนกันอย่างนั้นวงเวียนชีวิตแล้วนักเตะที่เสริมมาก็ค่อนข้างดีด้วยนะฟานเกตการ์ดอย่างเงี้ยเสริมมาเพื่อมาโน่แต่มาโน่ไม่ลงตัวนะฮะจะไปเอาแอนโทนีฮาร์ดสันแอนโทนีก็อยากทำงานกับทีมชาติไทยอยู่เขาไม่ได้ทำงานการท่าเรือมันก็ไม่นิ่งอะนะถ้าเอาฮาร์ดสันต้องมาปรับจูนอีกนะแต่กาม่าเนี่ยมาถึงใช้งานได้เลยกับคุณภาพผู้เล่นที่ค่อนข้างดีของการท่าเรือนะครับขอแค่ไม่มีแบบว่าการไปวุ่นวายกับแกเยอะนะปล่อยให้แกทำงานไปนี่คือโค้ชที่มีฝีมือจริงๆนักเตะเหลือให้ใช้กันเหลือๆอย่าไปวุ่นแกก็พอนะฮะให้แกทำงานไปเชื่อว่าท่าเรือจะเป็นคู่ฟัดกับบุรีรัมย์ได้สนุกเราจะได้ดูฟุตบอลลีกสนุกมันๆมากยิ่งขึ้นอย่างน้อยความรู้สึกเรามันรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในตัวของโค้ชคนนี้กับการท่าเรืออ่ะนั้นรอดูฟอร์มกันส่วนการเสริมทัพต่อจากนี้ก็คงจะต้องเน้นนะครับนักเตะที่กาม่าอยากได้มากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เสริมมาเพื่อมาโน่โพที่ยิ่งชัดๆและก็ปิดกันที่ข่าวสารเรื่องราวที่ต้องใช้คำว่าพ่อใหญ่ซีซอกเพราะว่าล่าสุดนั้นมาซาดะอิชิอินะครับได้เรียกนักเตะคนใหม่เข้าสู่ทีมชาติไทยอีกแล้วเพราะว่ามีการถอนตัวของศาสลักไหประโคนนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดของจริงและก็ปัญหามันเกิดจากการที่บอลเตะไม่จบสักทีนะฮะสำหรับลีกของเราฮะเป็นบอลถ้วยที่เลื่อนกันมาจนมาบรรจบที่นัดเมื่อวานนี้ลีกจบไปตั้งนานแล้วบอลถ้วยเพิ่งมาเตะนัดชิงนะฮะเรียกว่าระห่ำกันจริงๆฟุตบอลไทยเราแล้วก็สุดท้ายเจ็บจนได้นะฮะและแบ็กซ้ายเราเลยเหลือแค่เอเลฟานเดลาะนิโคลัสก็ไม่ได้มาผู้ที่โยกเล่นได้แบ็กซ้ายเหลือคนเดียวด้วยนะฮะเป็นเรื่องที่น่าหวาดเสียวศาสลักก็น่าจะเจ็บจากการประทะกับผู้เล่นของลำพูนวอริเออร์นะการเข้าบอลหนักจังหวะนั้นแฟนบอลก็ติติงเหมือนกันว่ากรรมการน่าจะแจกแดงไปเลยนะแต่ผมบอกแล้วนะครับผู้ตัดสินเกาหลีนี่แหละที่ทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นต่างชาติกับผู้ตัดสินไทยเนี่ยมามองดูแล้วความต่างก็ไม่เท่าไหร่นะเกมเมื่อวานเนี่ยนะทั้งบุรีรัมย์และลำพูนนั่นแหละที่มีจังหวะปัญหาขึ้นจนแฟนบอลไม่พอใจแล้วก็โยนขวดกันมากมายเสร็จแล้วก็ฝืนเล่นก็เจ็บทีนี้มันทำให้แบบว่าแนวรับที่อ่อนยวบอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้ยวบลงไปอีกแต่ทีนี้สิ่งที่น่าประหลาดใจคืออิชิอิเนี่ยเขาเรียกตัวแทนมานะครับตัวแทนที่เขาเรียกมาเนี่ยไม่ใช่ทั้งธีราทรบุญมาทันที่เป็นเบอร์ใหญ่นะฮะในยุคแบบนั้นน่ะยังเล่นได้อยู่นะครับแต่อิชิอิแบบปฏิเสธไปแล้วเพราะว่าต้องการสร้างทีมจริงๆก็วอนแฟนบอลเข้าใจด้วยในจุดทีนี้อิชิอิก็ไม่ได้มองพวกแบ็กซ้ายที่เป็นตัวเก่งๆในลีกที่มีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นพีรพัฒน์โนชชัยยาวันชัยจรุนงคารสุริยาสิงห์มุ้ยวรินทร์หรือสัญชัยที่มีโอกาสลงเล่นแต่จุดนี้แสดงเห็นว่าอิชิอิมองเกม ยู ยี่สิบสาม มองนักเตะจาก ยู ยี่สิบสาม เป็นหลักด้วยนั่นถึงว่าทำไมถึงต้องส่งเอราวัณลงไปเล่นที่ ยู ยี่สิบสาม ก่อนเขาเรียกชานนท์ธรรมมานะฮะนักเตะจากทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม คนนี้ลงสนามนะฮะในโดฮาคัพสามเกมรวดเลยคือในโดฮาคัพเราจะเห็นว่าทีมชาติไทยเนี่ยจับเขา ไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟในขณะที่กับสโมสรจันทบุรีเขาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนี่แหละที่อิชิอยากจับมาใส่ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ซึ่งจันทบุรีเนี่ยใน เอฟ เอ ครับชานนท์ก็มีโอกาสลงเล่นด้วยในการวัดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเกมนั้นทีมเล่นดีเป็นนักเตะสไตล์ดุดันนะฮะรูปร่างดีกล้าที่เล่นเกมบิวอัพแล้วมีจิตใจในการเป็นนักสู้ดังที่เราเห็นในการเล่นใน ยู ยี่สิบสาม ไม่งั้นไม่ได้เป็นตัวหลักของทากายุกินิชิกายะและตอนนี้ก็ซ้อมอยู่กับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ด้วยนะฮะนิชิกายะเพิ่งแบบว่าแสดงความดีใจกับแกในสนามฝึกซ้อมเลยว่าเนี่ยอิชิอิเรียกตัวนะสำหรับชานนท์นิชิกายะก็บอกว่าเป้าหมายทุกคนเนี่ยคือทีมชาติชุดใหญ่เมื่อได้โอกาสแล้วคุณต้องคว้ามันไว้ให้ได้ถ้าไม่ได้ยังมีที่นี่รอต้อนรับเสมอก็คือ ยู ยี่สิบสาม นิชิกายะก็ยิ้มมีความสุขรื่นเริงบันเทิงใจไปนี่คือเขาเอามาสร้างนะครับให้เป็นที่ประจักษ์ว่าอยู่ในสายตาของอิชิอันนี้ต้องชื่นชมนิชิกายะนะครับแต่ฟอร์มเด็กคนนี้ในลีกล่างก็คือดีจริงแล้วก็ย้ายเข้าสู่ บี จี ปทุมเป็นที่เรียบร้อยนะอ่า บี จี ซื้อเอาแล้วนะ <laughs> เออนี่แหละเสริมทัพของ บี จี มาแล้วก็ขอให้เด็ดๆกว่านี้โดยเฉพาะทัพโค้ชนะ บี จี ต้องทำให้ดีกว่านี้ส่วนคู่แข่งของเราอินเดียว่ายังไงนะฮะอินเดียนี่เก็บตัวมายาวนานจะเป็นเดือนแล้วนะเออเรามีเวลาเจ็บเก็บตัวอยู่สองวันอินเดียเขาก็ไปอยู่แถวแถวปทุมนั่นแหละกองกลางอินเดียครับเบรนดอน เฟอร์นันเดสบอกว่ามันแตกต่างเสมอเมื่อเล่นนอกบ้านนะครับเขาบอกว่าทีมของเขาคุ้นเคยกับไทยดีเราเคยเล่นคิงคัพเกมนี้เป็นเกมที่แตกต่างออกไปเป็นเกมกระชับมิตรนานาชาติจะต้องมีแฟนบอลมาเชียร์เจ้าบ้านมากขึ้นมันเป็นความท้าทายสำหรับเราที่ต้องเตรียมสำหรับสิ่งนี้ด้วยทัศนคติที่จะชนะในเกมนี้ทีมไทยเป็นทีมที่มีความท้าทายที่สมบูรณ์แบบสำหรับเราสำหรับการเตรียมตัวเจอฮ่องกงฉะนั้นต้องแสดงศักยภาพเชิงบวกนะทุ่มเทและฝึกฝนทำงานของเราคิดว่าน่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีจากประเทศไทยนอกเหนือไปจากนั้นสื่ออินเดียนะครับยังมองว่าอิชิอิเป็นโค้ชที่มีความยืดหยุ่นและน่าประทับใจเขาใช้ริมเส้นเร็วเพื่อการโจมตีสร้างโอกาสมากมายให้กับกองหน้าเขาชอบทำให้ทีมของเขาเล่นอย่างตรงไปตรงมาไหลลื่นด้วยสไตล์เกมรุกและคุกคามด้วยแนวรับจากการโต้กลับสื่ออินเดียเตือนว่าแม้ว่าจะเอาชนะไทยในสองครั้งล่าสุดที่เจอกันแต่ไทยค้นพบจังหวะการเล่นภายใต้การคุมทัพของอิชิอิที่กำลังสร้างปัญหาด้วยเกมรุกให้กับทีมคู่แข่งไทยต้องการเพิ่มโมเมนตัมของตัวเองด้วยการบุกถล่มอินเดียในการโจมตีอย่างต่อเนื่องพวกเขาสร้างโอกาสและลองรูปแบบใหม่ๆอยู่เสมออินเดียจะต้องเล่นเกมรับให้แข็งแกร่งที่สุดเพื่อตอบโต้ทุกสิ่งที่ไทยส่งมาเพราะหากผิดพลาดอะไรก็ตามทีมช้างศึกอาจลงโทษรุนแรงได้นี่ฮะมุมมองมุมมองของนักข่าวอินเดียนะซึ่งเขาก็จับตาสุภโชคกับชนาทิพย์นะป่านนี้เขายังไม่อัปเดตเขายังจับตาสุภโชคอยู่เลยซึ่งข่าวนี้ก็เพิ่งแบบว่าออกเมื่อวันนี้นะยังจับตาสุภโชคอยู่เลยฮะโชคถอนตัวไปแล้วแต่นั่นก็คือมุมมองสื่อแต่มุมมองโค้ชสเกลไทยไปแล้วล่ะเราเนี่ยต้องรับมือนั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากในวันนี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า